สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกับตุ๊กติ๊ก WealthPublic Money Freedom คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอสิเว้าให้พี่น้องฟังเรื่องของการวางแผนมรดกค่ะ ซึ่งวางแผนมรดกนี่เป็นเรื่องของหลายคนที่คิดว่ามันเป็นเรื่องไกลโตเจ้าของแฮง เพราะว่าเฮาบอกว่า เฮ้ย เฮาบ่มีทรัพย์สินอิหยังเลย เฮาสิวางแผนมรดกเฮ็ดหยัง แต่ละคนนี่สิมีอย่างน้อยต้องมีอยู่แล้วล่ะค่ะ จักอย่างสองอย่างเนาะ ดิฉันเว้ายกตัวอย่าง บางคนนี่มีบ้าน มีรถ มีกรมธรรม์ประกันชีวิต มีที่ดิน มีหยังแบบนี้ แล้วก็ดิฉันสิยกตัวอย่างให้ฟังว่า ดิฉันนี่พ้อมากับเจ้าของเองเลย ว่าคนบ้านนอกนี่บ่ได้มีการวางแผนมรดก ก็คือพ่อแม่นี่มีลูกหลายคน พอแต่ยามตายไปนี่ แต่ละคนก็คิดว่า เออ ฉันคิดว่าสิได้ตรงนั้นตรงนี้ ก็คิดเอาเองค่ะ พอแต่คิดเอาเองล่ะ สิมีคนนี่คนหนึ่งประมาณคนเดียวเท่านั้นแหละ ที่ว่าเลี้ยงพ่อแม่ แล้วก็สิได้บ้านไป เป็นบ้านนี่เป็นส่วนกลาง แล้วก็สิได้บ้าน อันนี้ตามบ้านนอก ดิฉันสิเว้าให้ฟังว่า ตามบ้านนอกของดิฉันเนาะ ดิฉันบ่ฮู้ว่าบ้านนอกคนอื่นเป็นจั่งใด คือบ้านนอกของดิฉันเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีลูกห้าคน แต่ละคนก็สิแยกย้ายไปมีครอบครัว แล้วก็ไปปลูกบ้านใหม่ ก็สิมีคนหนึ่งแหละอยู่กับแม่ พอแต่อยู่กับแม่เนี่ย โดยปริยายแล้ว อยู่กับพ่อกับแม่เขาก็สิได้บ้านหลังนั้นไป แม่นบ่คะ แต่ว่าที่ดินน่ะ ที่ดินมัน สมัยก่อนนี่คนสิมีที่ดินหลาย แล้วก็สิแบ่งให้ลูกแต่ละคนน่ะแตกต่างกันออกไป แต่ส่วนใหญ่เนี่ยบ่ค่อยแบ่งไว้เลย บ่ได้แบ่งก่อนตายอะ พอแต่สิตายปุ๊บ ลูกแต่ละคนก็แบบว่า ก็เริ่มสิมาเยี่ยม มาหา มาบอกว่า เออ โอเค ฉันนี่เป็นห่วงอีพ่ออีแม่เด้อ ฉันควรสิได้ที่ดินนำแน่เด้อ อิหยังประมาณนั้น ฉันก็เป็นลูกคนหนึ่งคือกัน เนี่ย อันนี้ส่วนใหญ่สิคิดเอาเองค่ะ เพราะว่าดิฉันเห็นจากประสบการณ์เจ้าของ พอแต่คิดเอาเองแล้วเป็นจั่งใด พอแต่พ่อแม่ใกล้สิตาย ลูกก็มาห้อมล้อมกัน เพื่อที่สิมาเอามรดกจั่งซั้นเถาะค่ะ มันบ่แม่นหนัง แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง พอแต่มาร่วมกันสิเอามรดก แต่ว่ามันบ่ได้ พ่อกับแม่นี่ก็บ่ชัดเจนอีกค่ะ บ่ได้แบ่งสรรปันส่วนให้ถูกต้องว่า โอเค ฉันมีลูกห้าคน ฉันสิแบ่งแบบใด ที่ดินของฉันเนี่ยสิแบ่งแบบใด นั่นล่ะค่ะ มันเป็นปัญหาของคนที่ว่าอยู่ในคนพื้นฐานคือเฮานี่แหละ ที่บ่ได้ต้องไปคิดไกลถึงว่า เออ ฉันสิต้องรวยเป็นร้อยล้านพันล้าน แล้วก็ต้องมีการจัดการวางแผนมรดก มันก็ยังมีหลายเคสที่ว่าพ่อแม่พี่น้องเคยฟังข่าวเคยเห็นน่ะ ที่เขาตระกูลโน่นนี่ที่บอกว่า เออ ฉันได้ที่ดิน ฉันได้อิหยังอะ บ่ส่ำกันกับหมู่เขา นั่นล่ะค่ะ แต่ละคนนี่ควรสิวางแผนมรดกไว้ ดิฉันมีอีกเคสหนึ่งยกตัวอย่างให้เบิ่ง แต่เคสนี้เป็น เป็นพี่ที่ทำงานเนาะ ก็มีน้องสาว ซึ่งน้องสาวนี่ เขาอะมีรถอยู่คันหนึ่ง มีรถอยู่คันหนึ่ง แล้วก็ขับรถไป แล้วเขาก็เป็นโรคประจำตัว มีโรคครบเลย เบาหวาน หัวใจ ไขมันในเส้นเลือด อิหยังพวกนี้ครบทุกอย่าง พอแต่ขับรถไปค่ะ ขับรถไป แล้วก็ปรากฏว่า ระหว่างขับไปอะ หัวใจวายตาย ในระหว่างขับรถไป ซึ่งรถนั่นน่ะก็เป็นชื่อของเขา แล้วก็ชื่อของเขาน่ะก็บ่ได้จัดการวางแผนว่าเขาสิต้องให้ไผ เนื่องจากว่าอิหยังล่ะคะ เนื่องจากว่ามันบ่ได้มีพินัยกรรม แล้วก็คนนี้เขาบ่ได้มีครอบครัวแหม เขาเป็นโสดอยู่ตัวคนเดียว แล้วก็มีเงินอยู่ในบัญชีอีก 5,000 บาท อันนี้เรื่องจริงเด้อค่ะ เว้าให้ฟัง พอแต่ตายไปแล้วนี่ รถนี่ก็ต้องไปส่งฟ้อง ไปฟ้องขึ้นศาล เงินในบัญชี 5,000 นี่ก็ต้องไปฟ้องขึ้นศาล ค่าดำเนินเรื่องขึ้นศาลนี่หมดไปหลายหมื่นบาทค่ะ เสียสิ คือว่าเอาเงินหลายหมื่นเนี่ยไปแลกเงิน 5,000 แล้วก็เอาเงินหลายหมื่นนี่ไปแลกกับการเป็นการจัดสรรหนี้สินต่อ เพราะว่ารถน่ะมันยังผ่อนอยู่ นั่นล่ะค่ะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องนี่กลับมาคิด ย้อนกลับมาคิดว่าการวางแผนมรดกนี่เป็นเรื่องที่สำคัญแฮงอย่างหนึ่ง และการวางแผนที่ดีอย่างหนึ่งก็คือการ เขาเรียกเอิ้นว่าอิหยังเกาะ กรมธรรม์ประกันชีวิตน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กรมธรรม์ประกันชีวิตนี่บ่ต้องไปฟ้องร้องเอาอิหยังเลยค่ะ ก็คือระบุชื่อไปเลยชัดเจนว่าให้ลูกคนนั้น ให้สามี ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้เมีย ให้ทุกคนน่ะ ระบุลงไปชัดเจน แต่ถ้าคุณบ่ระบุลงไปชัดเจนเนี่ย เขาก็สิให้ตามลำดับขั้นตามกฎหมาย มันสิบ่คือการจัดสรรสินทรัพย์อย่างอื่นเด้อค่ะ ถ้าสรรสินทรัพย์อย่างอื่นนี่มันจะต้องมีการ พอแต่เฮาตายไปแล้วนี่ มันต้องมีการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการมรดกขึ้นมา เป็นผู้จัดการมรดกแล้วก็ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาล เสียเรื่องสิแล้วนี่ หลายเดือน ลางเที่ยวนี่เป็นหลายปีก็มีค่ะ เนี่ย อันนี้ดิฉันเนี่ยเห็นจากสถานการณ์จริง แล้วก็เกิดขึ้นจริงในชีวิตของคนที่อยู่ใกล้ตัวแฮง บ่ว่าสิเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนพ้องหมู่เฮานี่แหละค่ะ ก็เลยอยากสิให้พ่อแม่พี่น้องมาสนใจเรื่องการวางแผนมรดก วางแผนจัดสรรชีวิตเจ้าของ สิมีเงิน 500 1,000 เอ้า อยู่ในอันบัญชี ก็ควรสิมีจัดสรรไว้เลยค่ะ ว่าอันนี้สิเอาไปให้ไผ ขนาดประกันสังคมเด้อค่ะ เขายังมีอันจดหมายมา มีให้เขียนน่ะ เคยเห็นบ่ ให้เขียนว่าคุณสิเอา ถ้าสมมุติว่าคุณตายไปนี่ คุณสิเอาเงินทำศพนี่ไปให้ไผ เขาให้เขียนไว้เลยเด้อค่ะ คันผู้ใดบ่ทันได้เคยเขียนก็ลองไปหาข้อมูลเบิ่ง หรือว่าสิถามดิฉันก็ได้ สิวางแผนมรดกระดับตั้งแต่ 500 บาทจนถึงเท่าใดก็สูงสุดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง คันไผมีมรดก ผู้ใด ทุกคนนั่นแหละสิมีอยู่จักหน่อยๆ ละ เอ้า ผู้ใดสิมีมรดกจากระดับหลักร้อยจนถึงหลักหลายล้านพันล้าน คันผู้ใดบ่มีทางออกก็เลยมาบอกดิฉันได้เด้อค่ะ ตุ๊กติ๊ก WealthPublic Money Freedom นี่สิซอยให้พ่อแม่พี่น้องนี่ซอยจัดการจัดสรรเงินจัดสรรมรดกของพ่อแม่พี่น้องนี่ให้มันถูกต้องชัดเจน ก่อนที่เฮาสิตายไป คันตายไปนี่ก็สิตายอย่างตาหลับ นอนตายตาหลับว่าซั่นเถาะ อย่าลืมติดตามกันเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วฟังมาจนจบคลิปนี้เนาะ อย่าลืมติดตามกัน แล้วก็พ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คันไผมีปัญหาสงสัยอิหยังกะแอดมาเลย LINE ID เบอร์โทร อีเมล เมสเสจ ทุกช่องทางได้หมด ลงทะเบียนด้านล่างนี่ก็ได้ค่ะ ผู้ใดบอกว่าบ่ถูกใจ หรือว่าชอบกดไลค์ ใช่ กดแชร์ อย่าลืมเด้อค่ะ กดกระดิ่งนำ เพื่อเป็นกำลังใจติดตามกัน สำหรับข้อมูลดีๆ ที่สิเอามาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ถ้าคิดหยังได้อิหยังที่เป็นประโยชน์เนี่ย ก็สิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกเที่ยวหนึ่ง อย่าลืมติดตามกัน แล้วก็มีปัญหาสงสัยถามกันมาเลยทันที ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ